วันนี้ตื่นมาหน้าอืดเลยแฮะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ เฮ้ยวันนี้ขอขอกินกาแฟตั้งแต่ตอนเช้าเลยได้ปะ เดี๋ยววันนี้มีคิวตัดคลิปแบบยาวๆเลยนะครับ แล้วคุณคำมาเราจะย้ายไปที่ห้องปฏิบัติการลับ อึด ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงเป๊ะเลยนะครับทุกคน อ่าวันนี้เป็นวันที่สามสิบ กันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว้าว perfect เห็นเราด้วยอ่ะ ซิมเบิง โอ้ กาแฟร้านนี้มันช่างอร่อยจริงๆว้า กินข้าวกันครับทุกคน กับข้าววันนี้ขอเสนอ ผัดซีอิ๊วไข่ดาวนะครับ แล้วก็ มีไก่แดงกับตับไก่ เดี๋ยวจะขอตัว ป้อนกินโซสักหนึ่งคำ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูขอตัวดูวันพีซ มันกำลังถึงแต่ตอนที่กำลังสู้กับบิ๊กมัมนะครับ ก็มันกำลังสนุกอะ่ะ อยากดูต่อให้จบ ไป นี่มีปลาหมึกแล้วก็เส้นนะครับ ไป อืมแจ่มอะ มีกุ้งนะครับ ดู เบิ่มเบิ่ม ปลาหมึกจะเป็นแบบคางปลาหมึกนะครับ ร้านนี้คือแบบถูกมาก ไป อืม ไม่ต้องปรุงนะครับ กิน ตับ กำลังร้อนๆอืม อร่อย ไก่แดงไม่ต้องกินโชว์แล้วครับ เพราะว่า กินบ่อยละ อร่อย แน่นอน แล้วก็กำลังได้มาแบบ สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ ครับ ขอตัวกินข้าวแล้วก็ดูวันพีซก่อน เดี๋ยวสองโมงก็จะเตรียมร้านชาบู ไป ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปบินโดรนให้กับพี่ของผมที่สวนนั่นเอง เพราะว่าพี่ของผมนะครับ มันทำสวนอยู่ทำการเกษตร แล้วก็อยากถ่ายคลิปนะครับ เก็บไว้ ก็ จะโชว์บรรยากาศโดยรวมอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องไปบินโดรนนะครับ ไป ทุกคนครับ ฝนก็จะตกตอนนี้ โอ้ย จะทันป่ะเนี่ย นะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ทุกคน งานด่วนนะครับ เราต้องรีบถ่าย ฝนจะตก เมื่อกี้กำลังจะขึ้นโดรนนะครับ มันอยู่ที่ความเสี่ยงนะครับ ผมไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนฝน จะตกนะครับ แต่ก็ยังไม่ตก ทำยังไงดีตอนนี้ ก็คิดอยู่นะครับ เพราะว่าลมก็ค่อนข้างที่จะแรง แต่ก็ไม่ได้แรงมาก แต่มันก็แรงอยู่นะครับ แต่ตอนนี้กำลังดูว่า ฝนมันพัดไปทางไหนนะครับ เราจะเช็คจากยอดใบหญ้า ปั๊บ พร้อมดูยัง นี่นะครับ ยอดใบหญ้า ลมน่าจะไปทางโน้นนะครับ ก็ยังไม่กล้าเสี่ยง ลองดูไป เป็นอะไร เออ ลองไปเลย ลองดูเลยครับทุกคน ฝนตกก็ค่อยเอาลง ใช่ไหม โดรนเราซื้อมาแพง มันก็น่าจะกันลมได้แหละ เนอะทุกคน อันนี้แปลงที่กำลังทำนี่คือแปลงอะไรอย่างเบ็ด
ที่ตั้งใจไว้เนี่ยก็คือจะมีสองแปลงเนาะตอนนี้เขาพรวนดินได้ห้าแปลงสองแปลงแรกเนี่ยจะเริ่มปลูกถั่วฝักยาวแบบเนี้ยสองแปลงแรกนู่นนะ เป็นถั่วฝักยาว แล้วก็ที่เหลือจะเอาให้มันเป็นรุ่นไปแล้ว ส่วนสองแปลงนั้นเสร็จเนาะเขาก็ทำสองแปลงนี้อีกอะ
อ๋อ
ที่ที่พรวนดินไว้ก่อนเพราะว่ามันต้องเปิดหน้าดิน
เพื่ออย่าง
เกิดการแบบ ฝนตกเนี้ยแล้วก็มันมันทับอะทำให้ดินแน่นเวลาเขาปลูกผักอย่างเงี้ยหากมันแบบไปไปบะไก่ไง
ไม่ทำให้ตายก็
อืมก็มาตายก็เอาแต่แบบมันจะแค่นผลแบบบ่ได้สารอาหารเพียงพออย่างเงี้ยมันต้องการแบบเพราะออกซิเจนในในดินต้องมีไงแต่ว่าได้ ลุงนะครับป้าแสงมาทำช่วยเองก็มาช่วยทำปุ๋ยหมักเนี่ยค่ะที่ฮะตั้งใจไว้ว่าอยากให้แบบตอนนี้ศึกษาที่สำคัญนะในการทำการเกษตรอะที่เคยอู้ไว้คือมันเป็นต้นทุนมันก็
อืม
ปุ๋ยเคมีอะ
เป็น ต้นทุนสูง
เอออันเนี้ยคือตัวหลักเลยตัวปัญหาเลยแหละ แต่เขาก็ยังใจอยู่นะแปลกเหมือนกันแต่พยายามทำให้สวนเนี่ยจะมาใจปุ๋ยเคมีเลยก็คือจะว่าตัดหญ้าแทนที่จะเผาเขาก็เอามามาเป็นปุ๋ย
อืมอันก็อู้ได้เลยว่านี่คือเกษตรอินทรีย์
แม่น แล้วก็ช่วงเนี้ย อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะ คือราคาลำไยมันตกไงที่
ถูก
เราบริเวณรอบเนี้ยเปิดมาทำเลยปีนี้จะไม่มีการพ่นยาแบบนี้เลยทำให้เนี้ยมันแบบอุดมสมบูรณ์ไงแบบมีแต่ก่อนนะมันมีผีเสื้อมันมีอย่างเลยแต่เดี๋ยวมันเริ่มมีแล้วไง มาทำให้สิ่งแวดล้อมแบบรอบสวนเขาเนี่ยดีขึ้น
อืม
อันนี้คือข้อดีนะ แต่ถ้าสมมติว่าราคาลำไยพลิกมาเนี่ย นะ รอบสวนเขาเนี่ยจะทำเคมีหมดเลย
ปุ๋ยนี่มีคลิปสอนวะเป็น
ก็ ก็เดี๋ยวจะลง ลงไว้ในไอช่องคนเมืองนั่นแหละถึงว่าที่เขาทำแต่ว่านี่เขาทำวิดีโอสอนมาอยู่
อ๋อ
อยู่ในฮั่นหมดแล้วแหละ ง่ายๆอู้ถึงนะเนี่ยเขาจะทำได้เลยว่าอันนี้คือมูลสัตว์เนาะ ปุ๋ยคอกอะมูลสัตว์ขี้ไก่ขี้หมูขี้อย่างก็ได้เพราะว่ามันเป็นเพาะเชื้อแล้วก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็เวลาถ้าเขาก็ใส่เป็นจานเนี่ยก็จานแรกเนาะจานแรกเขาเขาใส่หญ้าลงไปนะจานที่สองก็เอาขี้วัวเนี่ย โรยลงไปปกหน้าไปถ้าเป็นจานเป็นจานนะเหมือนขนมจานนั่นแหละ แล้วก็แต่ละจานนะเขาจะเอาน้ำหดคือมันมีความ ความเย็นความชื้นนะ
อืม
เพราะว่าความชื้นเนี่ยทำให้จุลินทรีย์ทำงานถ้าแห้งๆเนี่ยมาทำงานแต่ถ้าเวลาเขาหดน้ำไปเนี่ยจุลินทรีย์เริ่มทำงานพอทำงานปุ๊บ มันจะเริ่มกินหญ้าเนี่ยเป็นอาหาร แล้วก็เขาจะได้ปุ๋ยหมักแบบ มีหมดเลยถาดอาหารหลักถาดอาหารรองอะมีหมดเลย
ดีนะครับที่เราถ่ายคลิปเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนี่เราตัดสินใจ ได้ถูกต้องและแม่นยำมากๆเลยที่ทำการบินโดรนเมื่อกี้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะไม่ได้ภาพเลยนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เกิดฝนตกขึ้นมาถ้าตกนาน ร้านชาบูก็จะ เปิดช้านะครับ น้ำย้อยน้ำย้อย เฮ้ยน้ำย้อยเข้ามาได้ยังไง ไม่เข้าใจ เดี๋ยวมันย้อยตั้งแต่แรกแล้วเดี๋ยวสักพักก็น่าจะหยุดแล้วนะครับทุกคน หยุดก็ต้องรีบกลับแล้วก็ไปร้านชาบู เดี๋ยวเจอกันที่ร้านชาบูเลยนะครับ วันนี้คลิปหน้าคลิปน่าจะยาวเป็นพิเศษ โอ้โห เจียมจอดตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับทุกคน กำลังจะเอาของออกแช่ แล้วก็ จะทำการลงคลิปของช่องคำซีโอเสร็จที่เรียบร้อย ก็รอประมาณ สี่ครึ่งก็จะมาต้มน้ำซุป แล้วก็จัดของนะครับตอนนี้ก็รอมันละลายก่อน ไปลงคลิปกัน